แล้วก็แม่นะ
โอ้
ปืนปืน
เอาแล้วเอาแล้วเจอของเล่นอีกแล้ว ไป Let's go สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีวันนี้ โอ้ย อยู่มีปืนด้วยเราอยู่ที่ไหนกัน
เราอยู่ที่
ที่ไทยวัสดุว้าว ไทยวัสดุฝั่งนี้โอเคเรา ไปเลย
เดี๋ยวเย็นนะ
วันนี้เรามาซื้ออุปกรณ์ใช่ไหม
ใช่ถ้าจะยินนะ
โอเค เอามายิงกันได้ไง ไป let's go
ถ้าจะยินนะ
นำไปเลย นำไปเลยเข้าไปเลยค่ะ
โอเคประมาณเข้าตรงนี้เองเข้าตรง
โอเค
นี้จะไป
เข้ามาแล้วไปเลยค่ะ
ต่อกัน โอ้เราถึงอะไรเนี่ย เข้าไป ดับ
ไปเลย let's go
ปืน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 
วันนี้เรา ภารกิจเรามาตามหาอุปกรณ์ยังไม่ได้ค่ะ เราต้องไปดูที่สีเหลืองๆอีกที่หนึ่งค่ะ ร้านนี้ใหญ่ไหมคะ
ใหญ่
ใหญ่มากมีขายโคมไฟด้วย
อย่ายิงอูด
โอเค ที่นี่มีโคมไฟเยอะมาก
อย่ายิง อย่ายิงอูด
สรุปว่าอยู่ได้อะไรมา
เป๊ปซี่
ได้โซดามาเหรอ
เป๊ปซี่
ไม่ใช่เป๊ปซี่ แฟนต้า
แฟนต้า
ได้แฟนต้ามาโซดามา ที่นี่เขามีกรอบรูปด้วย ไปละ ไปตามหาที่ต่อไป โอเคตอนนี้เรามาอยู่อีกห้างหนึ่งแล้วใช่ไหม
ใช่
เรามาตามหาอุปกรณ์ อ่ะไป เอามาที่นี่ Global House
มามอนที่ฉันนะ
อะไรตั้งแต่มีปืนเนี้ยเอาใหญ่แล้วนะ ไปแล้วเดินนำหน้าไปเลย ไปละ โอ้อันนี้รถตัดหญ้านะนี่ ว้าวว้าว
แล้วก็แม่นะ
โอ้
ปืนปืน
เอาแล้วเอาแล้ว เจอของเล่นอีกแล้ว ไป Let's go ไปกันต่อ
ไปกัน หนึ่งสองสามไป
นั่นนี่ค่ะ
ขอลองของมาเล่นก่อน
ป๊าป๊าทำไม่สำเร็จ bye bye Mission fail วันเนี้ยไม่ได้เลยไม่ได้อะไรเลย อุปกรณ์หาไม่ได้ ไป bye bye.